อา
คือเมื่อวานเนี้ยก็ในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะมีเรื่องเสนอต่างๆ แล้วก็มีมติต่างๆนะคะแต่เรื่องหนึ่งเนี่ยที่มีการเสนอไปนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นการรายงานกับครม.ให้ได้ทราบ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของขีดความสามารถการแข่งขันไทยขึ้นอันดับ
ค่ะ
30 นะคะ
อืม
ซึ่งหนุนการจ้างงานเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
อืม
คือเริ่มอย่างนี้คุณผู้ฟังโดยปกติแล้วเนี่ย ในทั่วโลกเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการจัดลำดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศคืออะไร
ค่ะ
หมายถึงว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยการแข่งขันเราเป็นยังไง โดยเขาจะวัดจาก 4 เรื่อง เรื่องแรกคือสมรรถนะทางเศรษฐกิจ
ทางเศรษฐกิจ
เรื่องที่ 2 คือประสิทธิภาพของภาครัฐ เรื่องที่ 3 ประสิทธิภาพของภาคธุรกิจ แล้วก็เรื่องที่ 4 โครงสร้างพื้นฐาน
อืมค่ะ
ถ้าเรามาดูแต่ละเรื่องนะ สมรรถนะเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกเรื่องของการค้าการลงทุนว่าเรามีความแบบ ความพร้อมในการที่จะเปิดการลงทุน
อา
เปิดการค้าขาย มีการเจรจากันขนาดไหนเก่งไหมอาจจะง่ายๆถ้าพูดง่ายๆเลย
ค่ะ อา
อันที่2เนี่ยก็คือประสิทธิภาพของภาครัฐ นั่นหมายถึงว่ารัฐเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยได้รวดเร็วนะ
ค่ะ
ได้ผลดีหรือเปล่า ได้แบบว่ามีการใช้กฎหมายหรือว่าการใช้ อะไรก็แล้วแต่เพื่อสนับสนุนการค้าขายให้เกิดขึ้นไหม
อืมค่ะ
อย่างเช่นสมมติว่าเราอยู่ในอาเซียนใช่ไหมคะ
อา
อาเซียนเนี่ยคือเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าเป็นเรื่องว่าการรวมกลุ่มกันทางเศรษฐกิจนะ
ค่ะ อืมใช่
เขาก็จะเริ่มตั้งแต่ Free Trade Area Common Market นะสภาพศุลกากร ซึ่งตอนนี้เป็น AEC คือการใช้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจด้วยกันนั่นแสดงว่ารัฐเนี่ยได้มีการเปิดให้มีการค้าขายอาเซียนมากน้อยขนาดไหน
แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะพอพูดถึงเรื่องของการค้าขายที่ว่ามีการ
นะ
support เป็นอย่างดีนะคะก็ในเรื่องของ การคมนาคมขนส่งหรือว่าโลจิสติกส์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็มีในเรื่องของระบบดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากการค้าขาย แบบจากร้านค้าไปสู่ บุคคลธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีค้าขายผ่านทาง
อืม
ออนไลน์ผ่านทางในระบบดิจิทัลกันมากขึ้นนะคะก็เป็นการส่งเสริม
ค่ะ
เศรษฐกิจนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเดิมเนี่ยเจ้าของร้านต้องรอให้คนมาซื้อ ถึงที่ใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถค้าขายออนไลน์ได้
ค่ะ อืม
คนที่ซื้อไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปซื้อที่ร้านแต่เข้าไปดูในแพลตฟอร์มต่างๆ
อืม
แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้าเหล่านั้นได้เลย
ค่ะ
โดยผู้ขายเนี่ยก็จะ นำสินค้าส่งให้ถึงบ้านเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
การปรับตัวเข้าสู่ระบบดิจิทัลนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของประสิทธิภาพของรัฐ
อืม
นะคะ อันที่3ก็คือประสิทธิภาพของภาคเอกชน นั่นหมายถึงว่าภาคธุรกิจเนี่ยมีพร้อมเรื่องของตลาดแรงงานขนาดไหน
อืม ค่ะ
นะคะ มีเรื่องของการเงิน คือเขาไม่ได้มีปัญหาติดลบ
อืม
เอาง่ายๆคือธุรกิจไม่ได้ติดลบ
ค่ะ ค่ะ
นะ มีพร้อมเรื่องของแรงงาน แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่คุณจันทาบอกค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของแค่อินเทอร์เน็ตนะคะ โครงสร้างพื้นฐานทั่วไปที่เราเข้าใจถนนหนทางก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะ
ค่ะ อืม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่จะ ทำให้เรื่องของเราเนี่ยมีความสามารถในการไปแข่งขันกับประเทศอื่นได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้ก็คือ เรื่องของทางด้านการแพทย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็มีการส่งเสริมเหมือนกับว่ามี ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีศูนย์การแพทย์
อืม ค่ะ
เกิดขึ้นนะคะซึ่ง การที่เป็นศูนย์การแพทย์เนี่ยมันหมายถึงว่าการที่ดูแลรักษาพี่น้องประชาชนแบบครบวงจร
อืมจ้ะ
สามารถพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถ เข้าถึงบุคลากรทางการแพทย์อย่างเช่นเหมือนกับว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะพบหมอเฉพาะทางได้เลย
อืม
นะ
ค่ะก็อันนี้คือหมายถึงว่าเป็น4ด้านที่เขามีการแบบว่าจัดอันดับว่าไทยเป็นยังไงคราวนี้ในปีนี้ค่ะปี 2566 เนี่ยเขาบอกว่าไทยเนี่ยมีอันดับความสามารถในการแข่งขันเนี่ยอยู่ที่ลำดับ 30
อืม
จาก 60 เขตเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจากปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วได้ที่ 33 นะคะอันนี้ก็คือดูภาพรวมค่ะ
33 อืม อา
อย่างที่บอกถ้าดูตามแยกตามแต่ละด้านค่ะด้านสมรรถภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้ก็คือจาก
อา
34 ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 16
อืมดีขึ้น18อันดับนะ
นะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าอันนี้ก็มาจากการที่เราเนี่ยมีการลงทุนระหว่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนหนึ่งนี่ก็น่าจะมาจากช่วงที่เราเนี่ยก็เปลี่ยนโควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วทำให้
อาใช่ค่ะมันทำให้นักลงทุนจากต่างประเทศมีความเชื่อมั่นใช่ไหม
การลงทุนเนี่ย ใช่ค่ะใช่ค่ะรวมไปถึงอย่างที่บอกว่าเรามีการเจรจาการค้าแบบ Free Trade Area หรือว่าการค้าเสรีกับไทยแล้วก็
ค่ะ
EU
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้แบบไทยมีแต้มต่อในส่วนนี้
อืม
อันที่2เรื่องของรัฐนะคะรัฐเนี่ยคือจากเดิมปีที่แล้วอยู่ที่อันดับ31ตอนนี้อยู่ที่อันดับ24
ค่ะ 24
ค่ะ
ดีขึ้น7อันดับนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเนื่องมาจากการวางกรอบการบริหารจัดการของภาครัฐที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคลังหรือว่ากฎหมายธุรกิจต่างๆนะคะ
ค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือประสิทธิภาพของภาคธุรกิจนะคะอันนี้ก็คือขึ้นมา7อันดับก็คือจาก30
ค่ะ เป็น23
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งก็มาจากเรื่องของเน้นเลยก็คือตลาดแรงงานนะแรงงานไทยตอนนี้ก็มีการฟื้นตัวมากขึ้น
ค่ะ อ๋อแรงงานไทยพอพูดถึงแรงงานไทยเดี๋ยวนี้ก็มีการ พัฒนาทักษะ
พัฒนาทักษะใช่ค่ะใช่ค่ะ
กันนะคะทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาก็มีการอบรมนะคะให้กับแรงงานไทย
ใช่ใช่
มีการเตรียมความพร้อมสำหรับแรงงานไทย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในประเทศเอง
อืม
หรือว่าจะส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเราได้ฟังสภาพัฒน์ที่เราเคยเล่าเมื่อรอบก่อนนะคะ
ค่ะ
การว่างงานเนี่ยก็คือตอนนี้ก็ถือว่ามีการจ้างงานที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
นะในไตรมาสนี้นะคะก็ทำให้คะแนนส่วนนี้ก็คือเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
คราวนี้อันที่ตอนต่อมาก็คือโครงสร้างพื้นฐานแน่นอนอย่างที่คุณจันทาบอกว่ารัฐเนี่ยไม่ได้ดูแลแค่ถนนหนทางหรือว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาวางโครงสร้างให้เป็นรัฐบาลดิจิทัลก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเกือบจะทุกคน
นะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเรียกเป็นร้อยละสักประมาณ 90% ขึ้นไปไหม ก็สามารถที่จะ ใช้ ดิจิทัลที่อยู่ในมือของเราอย่างเช่นพวกสมาร์ทโฟนอะไรเนี่ย
ค่ะ
ได้เป็นอย่างดีกัน นะ
ใช่ค่ะมันก็เป็นการส่งผลให้ตอนนี้ค่ะไทยเนี่ย มันมีการแข่งขันนะความสามารถในการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นถามว่าดียังไง
อืม
แน่นอนว่าพอเรามีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นเนี่ยต่างชาติเขาก็จะมองว่าอุ๊ย อันนี้สี่คู่ที่เราจะควรเจรจาการค้ากันนะ
หรือไม่ก็แบบ
คุณมีความพร้อมหลายอย่างนะรัฐคุณช่วย
ค่ะ
นะเอกชนก็พร้อมที่จะรับการลงทุนรัฐก็เปิดกว้างนะมีกฎหมายรองรับต่างๆเนี่ยมันทำให้คนยังลองนึกว่าเราถ้าเราเป็นคู่เราเป็นแบบว่าคนที่อยากจะค้าขายเราก็อยากค้ากับคนที่แบบมีความพร้อมทุกอย่างนั่นแสดงว่าเขาก็จะสินค้าเราเนี่ยไปขายไปส่งต่อมันก็เกิดการซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนั่นแสดงว่า
อา ใช่ อืม
คนเนี่ยเขาได้มองเห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เกิดโควิดแล้วเราล้มแล้วลุกได้
ใช
แล้วลุก่ขึ้นมาได้เนี่ยเราถือว่าลำดับเราเพิ่มมากขึ้นด้วย
ค่ะ
นั่นก็จะแสดงความเชื่อมั่นที่ว่านักลงทุนอยากที่จะมาลงทุนในไทย
อืม
นะคุณผู้ฟังอันนี้เป็นเรื่องของขีดความสามารถแข่งขันเนี่ยไทยได้ขึ้นลำดับเป็น30นะแข่งขันในระดับโลกค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ